สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ ต้อนรับสู่ช่อง บี ที พาตะลุย และตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วง บี ที พาเล่นเกม ส่วนเกมที่ผมจะพามาเล่นในวันนี้ก็คือเกม POPCAT หรือว่าเกมแมวอ้าปากนั่นเอง ตัวเกมนี้นะครับติดเทรนด์ Twitter เลยนะฮะนะตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะฮิตมากๆนะครับ ใครที่ไม่ได้เล่นถือว่าเชยนะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนเลยจริงๆนะครับ ระบบการเล่นก็คือเนี่ยฮะให้เราทำการคลิกแค่นี้ครับนี่ครับ อ่าคลิกให้แมวอ้าปากนะครับ แล้วก็จะมีการนับคลิกตรงนี้นะครับ แค่นั้นเลยนะฮะเนี่ยกดไปเรื่อยๆนะครับ นับคลิกไปเรื่อยๆแล้วก็ผมยังไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดเนี่ยมันจะสิ้นสุดตรงไหนนะครับ หรือว่าจะให้เราแค่ทำการแบบสะสมคลิกไปเรื่อยๆนะครับ คือเกมนี้เนี่ยไฮไลท์มันอย่างหนึ่งก็คืออ่ามันจะมีการแข่งขันกันนะครับ เป็นระดับประเทศเลยนะครับ โดยที่เรามาดูตรงนี้ครับด้านล่างเห็นไหมฮะมันจะมีบอร์ดตรงนี้ครับขึ้นมานะครับ ซึ่งณตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไต้หวันนะครับที่ได้เหรียญทองอยู่นะครับ แล้วก็ไทยเราขึ้นมาอันดับสองแล้วเรียบร้อยนะครับ ก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะทำคลิปเนี่ยนะฮะยังอยู่อันดับสี่อยู่เลยนะครับ ดูดิดูดิเห็นป่ะเฮ้ยตอนนี้ขึ้นมาจะถึงอันดับที่หนึ่งแล้วนะครับ เรียกว่าคนไทยนี่แบบเอ่อสมัครสมานกันมากนะครับ ช่วยกันแบบเต็มที่มากๆเลยนะฮะเนี่ยครับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วอ่าไทยเราน่าจะขึ้นได้เหรียญทองแน่ๆนะครับ ก็ใครที่อยากให้ไทยเราขึ้นไปได้เหรียญทอง แล้วก็แบบอันดับแบบอยู่เหรียญทองตลอดเนี่ยนะครับ ก็ต้องมาช่วยกันคลิกนะครับ คือการเข้ามาเล่นเนี่ยเราสามารถเข้ามาเล่นได้โดยการเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ ตรงนี้ครับเบราว์เซอร์นะครับที่ชื่อว่า popcat dot click นะครับ ตัวเกมนี้นะครับสามารถเล่นผ่านในส่วนของทาง พี ซี หรือว่าบนมือถือได้นะครับ ซึ่งลิงก์เนี่ยผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ใครที่อยากจะเล่นก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะพาเข้ามาที่เว็บนี้นะครับ กดเข้ามาให้แมวมันอ้าปากเล่นๆแค่นั้นแหละนะครับ ไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนนะ แค่นี้จริงๆนะครับผมอ่ะก็ยังไงเนี่ยคลิปนี้สั้นๆง่ายๆนะครับ ก็อยากจะให้ไทยได้เหรียญทองไวๆก็เข้ามาช่วยกันคลิกนะครับ อีกนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะครับ จะได้เหรียญทองแล้วนะจ๊ะเออโอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอตัวไปเอ่อกดคลิกอีกทีแล้วกันนะครับ ไม่แบบว่าช่วยคนอื่นๆนะครับเพื่อที่จะให้ไทยเราขึ้นมาเป็นเหรียญทองนะครับผมเออยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับเออไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะไปละสวัสดีทุกคนครับผม กดคลิกคลิกไปคลิกไปคลิกไปเรื่อยๆ